สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ นัทมีรถกระบะสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ได้ชมกัน 1 คันนะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้นะคะ ปีใหม่ไม่น้อยนะ สภาพกิ๊กกริกเลยนะคะ ใครที่มองหาไว้ใช้งานอยู่ณัฐแนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ เป็นรถ Toyota Revo 2.4 E Plus นะคะ ปี 2019 เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 649,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ เรามีแคมเปญดอกเบี้ยลดโดนใจนะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยนะคะ เริ่มต้นที่ 4 ปี 2.59%เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานๆ 7 ปีนะ ดอกเบี้ย 2.99%เท่านั้นเองนะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยนะคะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ 9,900 เท่านั้นเองนะ ลูกค้าได้รถปีใหม่สภาพสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เบอร์นี้โทรเข้ามา add ไลน์มาได้เลยนะ ณัฐยินดีให้บริการสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นรถสีเทาดำสวยๆเลยนะ เป็นกระบะ4ประตูยกสูงนะคะโฉมหน้าหล่อๆเท่ๆแบบนี้แล้วนะคะ ป้ายทะเบียน 2 ตัวนะ ป้ายนี้เลย 8กไก่สบฤษี20 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมนะ มาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ดีไซน์เป็นแบบรังผึ้งสีดำนะคะ ตัดด้วยขอบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โคมไฟหน้านะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ เป็นลูกแก้วกลมๆ มาพร้อมไฟ daytime นะคะ โคมไฟเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้นะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ สนใจก็โทรมาได้เลยหรือว่า add ไลน์มาได้นะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กจากโรงงานนะน็อต6รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ช่วงล่างของรถนะสภาพเดิมๆเลย ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะ เราคัดเกรด A ให้ทุกคันนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ณัฐยินดีให้บริการสำหรับกระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ ขอบ เขาเรียกว่าฝาครอบกระจกเนาะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ มาให้ตรงกระจกมองข้างนะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้านนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะ คันนี้ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้ว ติดฟิล์มมาให้รอบคันเลยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้นะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ ให้ดูเลขไมล์ก่อนเลยนะ เลขไมล์ของรถคันนี้นะคะ อยู่เพียง 48,849 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์น้อยมากๆนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้นะคะ ไม่มีเรื่องของการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ถือว่าได้ฟังก์ชันมาครบเลยนะคันนี้นะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับเลย เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ keyless start มือนะคะ พวงมาลัยนะคะ ลูกค้าเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะ มีระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับ cruise start นะคะ cruise control นะคะ มี cruise control เนาะมีระบบเตือนกันชนนะคะ ลูกค้าพวงมาลัยนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัวหน้าจอ touch screen นะคะ ใหญ่ ๆ เลยนะ สวยๆเลยนะ ฟังก์ชันถือว่าได้มาครบเลยนะคะแอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ หมุนมือ ปรับได้ 4 ระดับนะคะ เกียร์ธรรมดาเนาะ6 speed นะคะ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode มาให้พร้อมเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวช่อง cool box นะคะ คันนี้จะมีช่องเก็บความเย็นด้านในให้ด้วยนะ สามารถแช่เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆได้นะคะ เป็นช่องเก็บความเย็นนะคะ มีแอร์อยู่ด้านในเนาะภายในเนี่ยสวยๆเลยนะคะ แทบไม่มีตำหนิเลยนะฝ้าเพดานนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์ใดๆนะ ที่บังแดดสองฝั่งนะคะ ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าสีดำด้ายขาวนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ เป็นเบาะผ้านะ ข้อดีของเบาะผ้านะคะ คือระบายอากาศได้ดีนะ แต่ว่าข้อเสียนะคะ การดูแลทำความสะอาดอาจจะดูแลยากนิดนึงเนาะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ สวยๆเลยนะคะคันนี้ได้เป็นกระบะ4ประตูนะคะ ยกสูงนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็ body กว้างๆเลยนะคะ ลูกค้ามีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่เสียที่แขวนสัมภาระให้นะคะสองฝั่งเนาะเบาะด้านหลังไม่มีช้ำเลยนะคะ ตรงกลางดึงลงมานะคะ เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ body กว้างๆกันเลยนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลย หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะคะ ได้เป็นรถสีเทาดำสวยๆเลยนะ คันนี้ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ไฟท้ายของรถคันนี้นะคะ ดีไซน์มาให้สวยงาม ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะ เป็นตัว Revo นะคะ 2.4 E พัดนะคะ ลูกค้าปี 2019 นะ มือจับประตูตรงกระบะด้านท้ายเป็นแบบโครเมียมนะคะ มีกล้องถอยหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดเลยนะ กระบะไลเนอร์นะคะ ลูกค้าแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะคะ รถไม่ได้ใช้งานหนักอย่างแน่นอนนะ ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยนะ เริ่มต้นที่ 4 ปี 2.59%เท่านั้นนะคะ หรือว่าใครอยากผ่อนนานๆสูงสุด 7 ปีนะ ดอกเบี้ย 2.99%เท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยนะ ค่างวดเนี่ยอยู่ประมาณ 9,900 นะคะ ถือว่าผ่อนถูกมากๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้เลยนะยินดีให้บริการ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับรถคันนี้นะ Toyota Revo 2.4 E Plus นะคะ ปี 2019 เลขไมล์อยู่ 48,000 เท่านั้นเองนะคะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ 649,000 บาทนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ หรือว่าเข้ามาดูรถจริงกันได้เลยนะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 กรุงเทพมีนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ